ครับสวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่องนะครับ คนรักพระสมเด็จนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้ นำสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ พิเศษนะครับแล้วก็พิเศษมากๆนะครับผม ตอนนี้น่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียว นะครับ ก็คือองค์ที่ยังไม่ได้ตัดปีกนะครับ เราจะเห็นนะครับ ถึงกระบวนการนะครับวิธีทำนะครับ พระนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะนำนะครับพระสมเด็จนะครับ พิมพ์นะครับผม พิมพ์เชียงแสนนะครับ ก็มาให้ชมนะครับ ก็มีวันนี้นะครับมีทั้งหมด4องค์นะครับ ก็คือแต่ละองค์นะครับเนื้อหานะครับแล้วก็ แตกต่างกันนะครับแต่มวลสารหลักก็เหมือนกันนะครับ มาดูองค์แรกนะครับองค์แรกก็คือองค์นี้นะครับผม ก็องค์นี้นะครับ โอเคเริ่มชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็องค์นี้นะครับผม เป็นเนื้อนะครับ อมเหลืองอมน้ำตาลนะครับ เป็นเนื้อที่แบบ เนื้อละเอียดนะครับแล้วก็แกร่งนะครับแกร่งมากนะครับ ก็แกร่งนะครับเนื้อนุ่มเลยครับเนื้อนุ่ม องค์นี้ผมก็จะชอบนะครับชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็ ลักษณะพุทธศิลป์นะครับก็เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่มีเส้นแซมนะครับ2เส้นนะครับผม ขึ้นมานะครับ ที่แปลกนะครับ จากปกตินะครับ ก็ เสียวตกอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ลักษณะสำคัญนะครับของพิมพ์นี้นะครับผม ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านขวานะครับขององค์พระนะครับผม ก็คือ ลักษณะใบหูของท่านนะครับก็จะเป็น คล้ายนะครับ ใบหูคนนะครับผม ก็จะไม่ยาวมากนะครับผมแต่ด้านซ้ายของท่านนะครับ ด้านนี้ก็จะยาวนะครับยาว นะครับ ลงมานะครับเกือบจดบ่านะครับ แล้วก็พระเกศนะครับ ผมก็ จะเรียกยังไงดีนะครับผม พระเกศท่านครับดูเอาเองนะครับผม แบบ นะครับ สวยงามนะครับพิมพ์นี้ นะครับ ที่จริงแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับตอนแรกดั้งเดิมนะครับตอนที่มาศึกษาพระสมเด็จใหม่ๆนะครับ เราก็คิดว่าพิมพ์นี้ไม่มีนะครับ ไม่มีใน สมเด็จนะครับของ พุฒาจารย์โตที่สร้างไว้นะครับ อันนี้คือความรู้สึกความคิดอันนั้นส่วนตัวนะครับผม ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็ คิดว่าเป็นพระที่แบบ พิมพ์แปลกนะครับผมอาจจะเป็นยุคไหนยุคไหนครับ แต่พอมาศึกษานะครับแล้วก็มาได้นะครับ ได้ครอบครองนะครับท่านนะครับ ได้บูชาท่านมานะครับ แล้วก็ นะครับเชื่อมั่นนะครับว่าเป็นสมเด็จยุคเดียวกันนะครับ กับที่เขานิยมกันนะครับพิมพ์นิยม ก็คือ หลวงเจรไนนะครับผม บางคน เรียกหลวงวิจารณ์นะครับแต่ว่า นะครับ วิจารณ์เจรไนนะครับแต่ว่าผมก็คือเรียก หลวงเจรไนนะครับผม เพราะว่า อันนี้ก็คือ แค่นั้น ก็คือว่า ไม่ได้อ้างอิงอะไรมากมายนะครับก็คือจากคุณตาเขาเรียกคุณตาที่ เป็นเจ้าของเดิมพระสมเด็จนะครับท่านเรียกว่าหลวงเจรไนนะครับผม ก็ให้ชมองค์แรกหน้าหน่อยนะครับ ก็สวยงดงามนะครับ ลักษณะนะครับถ้าใครได้การดูพระนะครับพิมพ์นี้นะครับผม ถ้าเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ บล็อกเดียวกันนะครับ ก็จะมีทุกส่วนนะครับจะคล้ายคลึงกันแบบ มากกว่า 90% นะครับหรือว่า 95% ขึ้นไปนะครับ ไม่รวม ผิวพรรณนะครับแล้วก็ อะไรหลายๆสิ่งนะครับ เห็นไหมครับองค์นี้นะครับ เราจะมาเทียบกับอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นองค์พิเศษนะครับของวันนี้นะครับคือไฮไลท์นะครับผม ไฮไลท์สำคัญเลยครับผม องค์นี้นะครับผมพบเจอ เพียงแค่องค์เดียวนะครับ ยังไม่เจอองค์ที่สองนะครับ ก็เป็น พิมพ์ เชียงแสนเหมือนกันนะครับผมพิมพ์ใหญ่เชียงแสนนะครับเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าองค์นี้นะครับจะไม่มียังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัด ปีกออกนะครับผม ทำให้เรา เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ในการสร้างองค์พระนะครับผม องค์นี้ เนื้อหานะครับเนื้อหาจะเป็นแบบโอ้โห เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะครับ เนื้อค่อนข้างที่มวลสารเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับผม ก็มีทั้งเม็ดดำเม็ดแดงนะครับผม เศษผ้ากำแพงนะครับผม ซึ่งผ้ากำแพงผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับโดยส่วนตัวนะครับ ก็จะเยอะมากนะครับ แล้วก็พิเศษก็น่าจะมี ผมว่าน่าจะเป็นหยกนะครับ สีเขียวๆนะครับผม เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมก็เคยเจอที่เขียวๆอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต่างกันนะครับต่างกัน อันนั้นจะอ่อนนะครับแต่อันนี้น่าจะแข็งกว่าหน่อย แล้วนะครับผม เขียวๆนะครับโดยส่วนมากนะครับตอนแรกผมก็ ไม่เชื่อนะครับว่าจะมีนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับผมเคยได้ พระสมเด็จนะครับผมแล้วผมนำไปล้างคราบออกนะครับผม พอไปล้างคราบออกนะครับ เสร็จแล้วพระนะครับ ไปแช่น้ำแล้วก็ล้างนะครับล้าง พอตั้งไว้นะครับไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมพระองค์นั้นนะครับผม แบบเขาเรียกว่ายุ่ยสลายเลยนะครับผม ผมก็เลยว่าอ้าว คงไม่ใช่แล้วนะครับผม ก็คือ พระสมเด็จนะครับ ถ้ามีท่านผู้รู้นะครับ บางท่านท่านก็บอกว่าพระสมเด็จจะไม่เขาเรียกว่าไม่กลัวน้ำนะครับ ก็เห็นจะจริงนะครับ เพราะว่าถ้า แช่น้ำนะครับหรือว่าผ่านน้ำผ่านอะไรนะครับแล้วก็ยุ่ยสลายนะครับผม ก็ ผมว่า ก็จัดนั้นหน่อยครับเป็นการสร้างแบบขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงเขาก็จะทำออกมาให้แบบคล้ายๆดูยากนะครับดูยาก เหมือนกับมีคราบอะไรปกคลุมเยอะนะครับผม แต่พระสมเด็จนะครับสมเด็จที่ จริงๆนะครับ ผมว่าจะเป็นการที่แบบดูง่ายนะครับ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไร นุ่มในตาของเรานะครับผม ดูไม่ขัดตานะครับอย่างพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรง เห็นไหมครับ งดงามนะครับ มีปลายพระบาทนะครับมีหัวเข่านะครับพระ ชานุนะครับ แล้วก็ฐานล่างนะครับผม สองพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าเป็นคนละพิมพ์กันนะครับ ก็มาเทียบเคียงนะครับขนาดนะครับผม นะครับเราจะไล่มาจากนี่เห็นไหม ครับผมพิมพ์เดียวกันนะครับนี่ จากตรงนี้เห็นไหมครับผม มาตรงนี้ตรงนี้ เหมือนกันนะครับแต่ว่า มวลสารอาจจะต่างกันหน่อยนะครับผม อาจจะเป็นลองพิมพ์หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะครับผม เป็นเนื้อที่แบบอย่างอันนี้เนื้อองค์นี้จะจัดกว่าหน่อยนะครับผม เห็นไหมครับ แต่อันนี้เห็นลางๆครับติดไม่ชัดนะครับผม นะครับ นะครับ เห็นไหม ช่องท่อนแขน นะครับ สิ่งทุกอย่างนะครับถ้าบล็อกเดียวกันแล้วนะครับผม พระถ้าบล็อกเดียวกันนะครับต่อให้เนื้อคนละเนื้อนะครับหรือว่าตัด กันตัดสั้นตัดยาวไม่เท่ากันนะครับผมตัดองค์พระตัดปีกองค์พระออกนะครับผม ก็ต้องเป็นก็ต้องเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ หลักของผมก็คืออย่างนี้นะครับผมถ้าออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันหรือว่าบล็อกเดียวกันนะครับต้องเหมือนกันนะครับ ดูองค์นี้นะครับเหมือนไหม นะครับ ก็เหมือนนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าองค์พระองค์นี้ ต้องขยับนะครับใหญ่กว่าหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ องค์นี้มวลสารอาจจะหดตัวนะครับอันนี้มวลสารละเอียดนะครับ อาจจะไม่หดตัวนะครับอาจจะตึงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับขนาดเท่ากันนะครับดู นะครับ ปึ๊บตรงนี้นะครับ ก็หาดูยากนะครับหาดูยากมากนะครับผม โดยเฉพาะ ตรงนี้นะครับ เป็นหลักฐานนะครับ ให้เราดูนะครับว่า กระบวนการการทำพระสมเด็จนะครับเป็นยังไงนะครับผม ก็คืออันนี้ผมก็ไม่เก่งนะครับไม่เก่งมากนะครับเรื่องการกระบวนการทำพระ แต่ผมคิดว่านะครับ พระท่านก็ต้องถอดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับแล้วก็ใช้ มีดนะครับของมีคมหรือไม่ก็ตอกนะครับอย่างที่โบราณท่านว่านะครับ ตัดลงไปตรงนี้นะครับจากด้านหน้าไปถึงข้างหลังนี่ครับผม ก็เลยนี่ครับตัดมาอย่างนี้นะครับผมตัดนะครับผม บางท่านก็บอกว่า ถ้าเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับเราจะเอาพระออกจาก บล็อกได้ยังไงนะครับผม ถ้ากดไปแล้วนะครับผม ก็มีคนท่านผู้รู้นะครับ หลายๆที่เขาเรียกว่าอะไรจะมีแบบเขาเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์นะครับผม แป้งโรยพิมพ์หรือไม่ก็เขาเรียกอะไรที่เป็น ก็เหมือนเป็นแป้งนะครับผมแป้งที่ว่าโรย หน้าพิมพ์พระนะครับ ให้เวลาถอดออกมานะครับ เหมือนกับเวลาเราปั้นแบบ สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมลอดช่องสิงคโปร์นะครับ เราสังเกตดูนะครับถ้าเวลาเราปั้นแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ผงแป้งนะครับมา คลุกๆนะครับผม ก็เขาจะไม่ติดนะครับจะไม่ติด อาจจะเป็นรูปทรงนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับผมใช้หลักเดียวกันนะครับ ก็จะใช้แป้งโรยพิมพ์นะครับ กดอาจจะกดลงไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็นี่ก็เคาะเคาะเคาะออกนะครับ เพราะว่า จากกรอบตรงนี้นะครับผม ก็สันนิษฐานว่าจะเป็น บล็อกแม่พิมพ์นะครับน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือสันนิษฐานนะครับผม สันนิษฐานจากองค์นี้นะครับผม แต่องค์นี้นะครับผม ยอมรับว่าเนื้อหามวลสารนะครับเข้มข้นมากนะครับผม มีทั้ง เศษผ้ากำแพงนะครับผมแล้วก็ เม็ดแร่นะครับแล้วก็ เม็ดพระธาตุนะครับ ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดลึกเท่าไหร่นะครับผม แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเป็นลักแบบไหนครับลักน้ำเกลี้ยงหรือว่า จะเป็นลักแบบประเภทใดนะครับผม หรือว่าจะเป็นน้ำอ้อยนะหรือเปล่านะครับผม แต่องค์นี้มวลสารแบบ ไม่ได้ส่องให้ดูนะครับ ถ้าส่องให้ดูก็จะเห็นแบบ นะครับ ก็มีเม็ดดำๆด้วยนะครับเม็ดดำๆ ที่วันก่อนนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับบอกว่าถ้ามีแบบนี้ ก็คือโอเคนะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับดำๆอย่างเงี้ยนะครับผม จะว่าเป็นเม็ดถ่านก็ อาจจะใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะว่ากล้องกำลังของผมนะครับ ส่องไม่ถึงนะครับ กล้องผมอาจจะยังไม่ดีนะครับ แต่ว่า ท่านผู้รู้บางท่านก็บอกว่าเป็นถ่านนะครับผม แต่ว่า ผมก็อาจจะเป็นลักนะครับผมลักเก่านะครับผมเม็ดลักเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ที่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ที่แข็งตัวนะครับแล้วก็ท่านก็อาจจะมาโขกนะครับแล้วก็มาผสมอีกทีนะครับ นี่ครับพิมพ์เดียวกันนะครับทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละครกนะครับคนละครกคนละวาระนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ ก็พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าเนื้อท่านจะค่อนข้างจะหยาบหน่อยนะครับผม ก็ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นำมาให้ชมประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยววันหน้านะครับผมฝากกดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจนะครับสำหรับช่องนะครับคนรักพระสมเด็จนะครับผม เดี๋ยวผมจะนำพระนะครับ พระสมเด็จนะครับ มาให้ชมกันอีกนะครับผม มาร่วมกันศึกษานะครับว่าสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ ท่านได้ทิ้งอะไรไว้ให้กับ พวกเรานะครับ ได้มาศึกษากันนะครับผม อย่างพิมพ์เชียงแสนนี่ครับผมคิดว่าไม่มีนะครับ พอมาได้นะครับเราก็ บางทีเรื่องหลายๆเรื่องนะครับเราอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน เราก็ศึกษาแค่เฉพาะในตำรานะครับตำรา ก็มีหลายยุคนะครับหลายยุคหลายสมัยนะครับผม แต่ตำรายุคแรกๆนะครับจะไม่มีพุทธพาณิชย์มาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นการเกี่ยวกับประวัตินะครับผม ครับ องค์นี้นะครับผม ก็ ตอนแรกผมไม่ชอบนะครับแต่ว่าผมก็ ตอนแรกผมคือว่าไม่ชอบที่สุดนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมชอบที่สุดนะครับ เพราะว่านะครับท่านบ่งบอกนะครับ กรรมวิธีนะครับว่าในการสร้างพระเป็นอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าขาดอย่างเดียวก็คือบล็อกเท่านั้นเองนะครับผม แม่พิมพ์นะครับ แต่ว่าลักษณะในการสร้างนี่ก็ประมาณนี้นะครับผม กดนะครับกดลงไปนะครับ แล้วก็จะมีการตัดนะครับไล่ตัดนะครับแล้วก็จะเป็นขอบปรี ขอบอ้านะครับ หรืออาจจะอ้าบ้างไม่อ้าบ้างนะครับก็ได้นะครับผม ไม่ใช่ข้ออันนั้นที่สุดนะครับสำหรับพระสมเด็จ โอเคครับผม ก็วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ นะครับ ขอฝากทุกท่านนะครับติดตามนะครับ ให้กำลังใจนะครับช่องคนรักพระสมเด็จอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะนำพระสวยๆดีๆนะครับ มาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมอีกนะครับ สวัสดีครับผม